ถ้าอยากได้ ให้ฟรีนะจ๊ะ เขาเอิ่นว่าต้นกระเช้าจ้ะนี่ เอา <coughs> นี่ ต้นกระเช้า เห็นบ่ ปลูกง่ายจ้ะ ปลูกง่ายมากๆนะคะ ถ้าใครอยากได้บอกมาเลยจ้ะ ส่งให้ฟรี ส่งให้ฟรี ปลูกง่าย บ่มีตาย ส่งให้ฟรี แต่ แต่เสียค่าส่งเอง <laughs> เสียค่าส่งเอาเอง เอาไปปลูกงามเด้เด้จ้ะ นี่นี่ผู้เจ้าว่ามันงาม นี่ งามเด้ บ่ สวยงามมากๆ อืม ส่งให้ฟรีนะจ๊ะ บ่ได้คิดค่า บ่ขายจ้ะ นี่ ไม่ขาย เขาเรียกว่าต้น ต้นกระเช้า ส่งให้ฟรี มีอยู่จ้ะ มีหลายอยู่ เดี๋ยวก็จะมาห้อยตามอันนี้แหละ ให้มัน ให้มันงามอยู่ ห้อยให้มันเป็นพุ่มเป็นพวง หลายๆ เอฟ ซี อยากได้เดี๋ยวสิส่งไปให้ เขาเรียกว่าต้นกระเช้า เห็นมันงามก็เลยอยากเว้าสู่ฟัง อยากส่งไปให้ ส่งใส่กล่อง ใส่ ก็ไปปลูก แป๊บเดียวก็เป็น หรือผู้ใดอยู่ใกล้ผ่านมาก็มาแวะเอาก็ได้ เยอะ ต้นไม้ โอ้ยเย็นจ้ะ เย็นดี เย็นเย็น มานั่งอยู่นี่ก็เลยได้นั่งเลยสิ นี่ พอสิมานั่งนั่น เอาต้นนี่มาให้เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ งามแท้เดะ ต้นกระเช้าจ้ะ ต้นกระเช้า นี่ อ่ะ เห็นบ่ ปลูก กำลังสิออก ผู้ใดอยากได้ก็ เย็นได้จ้ะ ปรับสามารถปรับ ปรับอากาศให้มันเย็นได้ เขาเอิ้นว่ามาปรับอุณหภูมินั่นล่ะให้เรา เดี๋ยวสิเอามาปลูก เดี๋ยวสิมาห้อยอีกอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้พอ นี่อันหนึ่ง เห็นบ่ ปลูกทิ่มไว้ สวย อืม ขอบพระคุณจ้า โอเคนะจ้า ขอตัวเด้อบาดนี้ ขอตัวลงไลฟ์เด้อจ้ะ ขอตัวลงไลฟ์นะจ้า จะได้ไปตัดคลิป ทำคลิปต่ออีกจ้ะ นี่แหละเนาะ คนอยากดัง อันบ่อยากดังก็บ่เข้ามาในโลกโซเชียล สวัสดีสี่ท่านจ้า สวัสดีนะจ้า ขอบพระคุณมากๆจ้ะ ขอบพระคุณเด้อจ้ะ เมื่อตะกี้ก็เอา ต้นไม้ให้เบิ่งจ้ะ จัดภูมิทัศน์บรรยากาศ เดี๋ยวจะเอามาทำอีก เป็นกระเช้าต้น